อัปเดตนะคะข่าวสารของสาวๆ BLACKPINK ค่ะ วันนี้ค่ะพวกเธอก็มีเรื่องนะคะมาให้ Blink ได้ยินดีกันอีกแล้วนะคะ แม้ว่า YG ค่ะจะไม่ได้ส่ง BLACKPINK นะคะไปร่วมงานนะคะมาเป็นเวลานานกว่า 3 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าพวกเธอค่ะก็สามารถคว้ารางวัลนะคะ U Idol Live Popularity Award ค่ะ มาครองได้สำเร็จนะคะ โดยวันนี้ค่ะวันที่ 2 ธันวาคมนะคะ ที่เกาหลีใต้ค่ะ เขาก็มีการจัดงานนะคะ AAA ค่ะ หรือก็คือนะคะ Asia Artist Award 2021 นะคะ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันค่ะที่ YG เนอะก็ไม่ส่ง BLACKPINK ไปร่วมงานอีกตามเคยนะคะ ก็เลยอดดูนะคะลุคสุดตาของสาวๆ BLACKPINK กันไปเลยค่ะ ได้แต่ตัดแปะนะคะ หรือไม่ก็จินตนาการแทนนะคะแหมถ้าไปเนี่ยก็คงจะปังไม่น้อยนะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าละค่ะช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักนะคะ การไม่ไปก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะ เห็นพี่ซูค่ะก็มีการนะคะ ปัดฝุ่นค่ะ เอาต้นไม้นะคะ เป็นต้นคริสต์มาสอันนี้ค่ะ จากงาน K-Bank นะคะ เอามาอวดค่ะ ให้กับ Blink ได้ดูอีกครั้งนะคะ โดยก็ช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ พี่ซูค่ะคงจะมีการตกแต่งบ้านเนาะ ก็เลยนะคะ เอาต้นคริสต์มาสค่ะออกมาจัดประดับบ้านแบบที่เห็นเนี่ยนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะที่น่าสนใจนะคะ ก็เห็นแฝดควอนค่ะ ก็มีการนะคะเอาเพลง Money นะคะของน้องลิซ่าค่ะมาโปรโมทด้วยนะคะ เห็นเอามาเต้นนะคะ แล้วก็โพสต์ลงใน IG ด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งจริงๆคู่นี้ก็น่ารักมากๆนะคะ บางทีค่ะก็ขับรถไปนะคะ ก็ร้องเพลงนะคะของน้องลิซ่าไปด้วยนะคะ ตอนที่ไลฟ์อยู่แบบนี้ก็มีนะคะ แล้วก็มาวันนี้ค่ะ เอาเพลง Money นะเอาออกมาเต้นแบบนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะแอดก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็เห็นมีข่าวดีของ BLACKPINK ด้วยนะคะ ก็เอามาฉลองนะแสดงความยินดีให้กับสี่สาว BLACKPINK ด้วยค่ะ พวกเธอค่ะได้รางวัลนะคะ U Idol Live Popularity Award มาครองได้สำเร็จในปีนี้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า